สวัสดีค่ะ ช่อง NokNoComment ค่ะ วันนี้นำเสนอ ปลาแดงทอดนะคะ นี่ค่ะปลาที่ทำเสร็จแล้วเราซื้อปลาสดมานะ แล้วเราก็ทำเองนะคะปลากระพงแดงนะคะนี่ ปลากระพงแดงทอดน้ำปลานี่คือส่วนผสมไม่มีอะไรนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันทอดได้เลย ก็คือตอนทำปลาก็คือแค่หมักน้ำปลาเล็กน้อย แต่เวลาทอดก็คือใส่น้ำมันเยอะนิดนึง เพราะว่าปลาจะไม่ติดก้นกระทะ ก่อนที่จะใส่น้ำมันต้องให้กระทะร้อนก่อนนะคะ นี่คือเคล็ดลับของการทอดปลาไม่ให้ติดก้นกระทะนะคะ ก็คือเราใช้เกลือป่นเล็กน้อย เราจะโรยเกลือป่นลงไปในน้ำมันที่ร้อนแล้วอย่างนี้นะคะ หลักสูตรนี้ได้ชัวร์ไม่ติดก้นกระทะ หลังจากที่น้ำมันร้อนได้ที่เราก็ใส่ปลาได้เลย นี่เลยค่ะ อยู่ระหว่างการทอดหอมกรุ่นเลยนะ เมนูนี้ตัวเราเองก็ชอบ คุณแม่จ๋าก็ชอบ คนในครอบครัวทุกคนก็ชอบ เมนูนี้เป็นเมนูสุดโปรดของทุกคนในครอบครัวเลยนะคะ ตอนนี้เราก็พลิกปลาแล้วนะคะ ยังสวยเหมือนเดิม ก็คือไม่ไหม้เนี่ย เหลืองสวย ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยไหม้เลยนะคะ ยังชิ้นที่เราหั่นไว้ยังไงก็คือสวยเหมือนเดิมอย่างนั้น ในที่สุดก็หอมกรุ่นพร้อมเสิร์ฟนะคะ ก็ออกมาประมาณนี้เลย นี่เลย น่าทานไหมเอ่ย ใครหุงข้าวเสร็จแล้วคงจะหิวแล้วนะ นี่ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ แล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบาย